ผมเริ่มไม่ค่อยแน่ใจว่าวันนี้เนี่ยเรามาทำอะไรกัน เพราะว่าดูเหมือนว่า เหมือนเรามานั่งเรียนเลยนะครับ ตกใจมากเข้ามาเห็นมีโต๊ะเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะเอ๊ะเขาบอกว่าให้มาพูด talk show แต่ทำไมมีโต๊ะเต็มไปหมดเลยเหมือนทุกคนมานั่งเลคเชอร์เลยนะโอเคก็ไม่เป็นไรครับวันนี้เนี่ย ไม่ว่าท่านจะคาดหวังอะไรก็ตาม บางคนก็บอกว่าขอสาขอแบบเอาสนุกสนานเฮฮาสาระเอาน้อยๆ นะอยากได้ความสนุกสนานเป็นหลักสาระเนี่ยเป็นเรื่องรองนะท่านก็ได้สิ่งนั้นทันทีหรือถ้าบางท่านที่อยากจะได้สาระ นะต้องการสาระเป็นหลักแล้วก็เอาความสนุกสนานเนี่ยนะครับเป็นของแถมนะท่านก็เลือกได้นะก็สามารถที่จะดำเนินการได้ทั้งสองแบบเลยนะครับวันนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยอยากจะขอแนะนำตัวเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมนายแพทย์นิวัฒน์ ลีวงศ์วัฒน์นะครับสำเร็จการศึกษาแพทยศาสตร์บัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปศึกษาต่อทางด้านวิสัญญีที่ศิริราช เหตุผลที่ไม่กลับไปที่เดิมเนี่ยเพราะเกรงว่าอาจารย์จะจำหน้าได้ คือเวลาที่ผมไปเรียนที่ไหนก็ตามเนี่ยนะครับครูบาอาจารย์จะยกตำแหน่งสำคัญให้เสมอเลยก็คือตำแหน่งศิษย์โปรด โปรดอยู่ห่างๆ โปรดอยู่ไกลๆแต่อย่ามาอยู่ใกล้ฉันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็คือไปเรียนที่ไหนก็ตามนะฮะครูบาอาจารย์จะรักทุกสถาบันไปรักปานจะกลืนกินนะ ก็เรียนจนกระทั่งไปเรียนที่ศิริราชเนี่ยจบวิสัญญีกลับมาแล้วเนี่ยก็มาทำงานที่โรงพยาบาลระยองแห่งหนึ่ง คือมันก็มีอยู่แห่งเดียวนั่นแหละครับนะโรงพยาบาลระยองเนี่ยนะ ทำหน้าที่หลายอย่างครับเป็นทั้งหมอดมยานะครับเป็นทั้งหัวหน้าวิชาเอ่อวิไม่ใช่วิสัญญีฮะหัวหน้าวิชาการนะครับหัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาคุณภาพบริการและวิชาการแล้วก็เป็นกรรมการอีกหลายสิบคณะ นะก็เลยได้มีโอกาสนะได้มีประสบการณ์เนี่ยที่จะพบปะผู้คนเนี่ยมากมายนะวันนี้เนี่ยก็เป็นการรวบรวมเอาประสบการณ์เนี่ยประมาณยี่สิบเอ็ดปี นะยี่สิบเอ็ดปีนะฮะในในชีวิตเนี่ยนะฮะเอามา เล่าสู่กันฟังนะฮะ นี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะ สื่อสารกันในเบื้องต้นนะครับวันนี้เนี่ยผมรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับที่ได้มาพูดในในงานฉลองครบรอบสามสิบปีของโรงพยาบาลนะครับแล้ววันนี้ก็มีแขกผู้มีเกียรติหลายท่านเลยนะครับโดยเฉพาะวันนี้เรามีอดีตท่านผู้การด้วยอาจารย์อภพลก็มาให้เกียรติมาฟังด้วยนะครับขอบคุณอาจารย์มากเลยครับแล้วก็พี่ๆด้านหน้าด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นเป็นวัยรุ่นรุ่นแรกนะ นะที่มาให้เกียรติด้วยนะครับในวันนี้นะก็ขอบคุณมากครับ ทำไมเราถึงตั้งชื่อนี้ทราบไหมครับผมอะครั้งแรกเลยที่ได้รับการติดต่อจากคุณคุณเอนะคุณเอเป็นคนประสานเนี่ยนะ ผมก็ คิดในใจอยู่เหมือนกันเขาบอกว่าอาจารย์เนี่ยกำลังกำลังต้องการติดต่ออาจารย์พอดีเลย นะก็คือ ทางโรงพยาบาลเนี่ยอยากจะให้บรรยายอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่เอาสาระ มันบรรยายอะไรว่าไม่เอาสาระ โอ้อาจารย์เอาสนุกอย่างเดียวเลยสาระไม่เน้นมีเวลาให้ชั่วโมงครึ่ง โอ้โห ชั่วโมงครึ่ง ไม่เอาสาระเอาสนุกสนานอย่างเดียวเนี่ย คิดไปคิดมาที่มัน talk show เลยนี่หว่าเออเออโอเคเอา อ่ะเป็นไงเป็นกันนะก็เลยอ่ะตอนนี้ก็แล้วบอกอาจารย์ช่วยตั้งชื่อด้วย ไอ้นี่เครียดสุดเลยครับเพราะปกติเวลาที่เขาจะเชิญผมไปบรรยายเนี่ยก็จะมีหัวข้อให้ผมบรรยาย แต่อันนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยผลักภาระมาให้วิทยากรทั้งหมดนะครับ เอ่อใช่ชั่วโมงครึ่งนะฮะชื่อก็ให้ตั้งเองต่างหากให้ผมนั่งเครียดอยู่ครึ่งวันกว่าจะตั้งชื่อได้ นะก็เลยได้เป็นชื่อแล้วแล้วแปลกมากนะครับคือคือคุณเอ๋เนี่ยผมเข้าใจว่าแกคงเข้าตาจนคือประมาณว่าคงหาใครไม่ได้ตอนนั้น แล้วมันก็ใกล้งานแล้วนะครับ คือเท่านั้นไม่พอนะก็บอกว่าเดี๋ยวไปปรึกษาหัวหน้าก่อน นะก็ไปปรึกษา ท่านอาจารย์เนี่ยนะครับแป๊บเดียวโทรมาบอกอาจารย์บอกโอเคเฮ้ยทำไมโอเคกันง่ายขนาดนี้ นะโอเคก็ไม่ไม่รู้ว่าอาจารย์เนี่ยไปได้รับข้อมูลอะไรจากใครมาไม่ทราบนะฮะ นะในหลวมตัวรับมาเนี่ยนะครับอ่ะวันนี้นะครับนี่ก็ตั้งใจมาเลยครับตั้งใจที่จะที่จะมาสร้างความสนุกสนานนำความสนุกสนานเนี่ยมาฝากชาวเชียงใหม่ชาว nakornping เลยนะครับวันนี้เรามีแขกที่มาจากจากหน่วยงานภายนอกด้วยใช่ไหมครับเราเราขอทำความรู้จักกันสักนิดดีไหมครับใครที่เป็น ไหนในใครที่ไม่ใช่เป็นเป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาล nakornping นะครับไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันก็ตามนะครับเป็นเป็นบุคคลภายนอกนะครับขอขอมือหน่อยครับ อุ้ย อ๋อมีอยู่สี่ท่านเองนะครับอ๋ออันนี้แขกผมเองนะฮะ นะเป็นแขกที่พอดีเป็นเพื่อนๆที่ที่เรียนในคอร์สคอร์สหนึ่งด้วยกันขณะนี้อยู่นะครับก็เลย ได้สื่อสารกันเออพอดีจะมาพูดที่เชียงใหม่นะเพื่อนๆก็แหมมาเชียร์กันเต็มที่เลยนะครับโอเคหัวข้อวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่อยากจะสื่อสารกับทุกท่านเนี่ยเพื่อต้องการจะสื่อสารท่านว่าที่บอกว่ากวนมึนฮาเนี่ยมันหมายถึงความสนุกสนานนั่นเองนะและคำว่าสาสุขเนี่ยนะครับสาสุขเนี่ยมันหมายถึงคำว่าสาธารณสุขสาธารณสุขของผมเนี่ยไม่ได้หมายถึงสาธารณสุขแบบ ที่เราให้บริการผู้ป่วยนะครับแต่หมายถึงว่าความสุขที่มันเป็นสาธารณะ ความสุขเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นสาธารณะเป็นของฟรีนะที่เราสามารถเก็บเกี่ยวหาได้รอบๆตัวเรา นะเขาบอกว่าถ้าเรามองเป็นเราก็จะเห็นความสุข แต่ถ้าเรามองไม่เห็นเราก็จะเป็นทุกข์ เพราะวันนี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะให้ท่านเนี่ยนะครับได้เตรียมความพร้อมกันก่อนเพราะว่าดูเหมือนว่าวันนี้ท่านมาฟังคือคือบรรยากาศไม่เหมือนท่านมาฟัง talk show นะครับ ดูดูอารมณ์ท่านขนาดนี้เนี่ยคือยังไม่ได้เลยนะฮะคือคือถ้าอารมณ์ผู้ฟังไม่ได้เนี่ยนะครับอารมณ์คนพูดก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะ เอางี้แล้วกันครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะผมดูท่านเคร่งเครียดมากเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเรามาทำความผ่อนคลายกันสักหน่อยนะตอนนี้ขอขอความกรุณาทุกท่านช่วยยืนขึ้นได้ไหมครับอ่ายืนขึ้นครับยืนขึ้นครับแล้วก็นะให้ท่านปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทั้งอดีตทั้งอนาคตนะฮะนะตอนนี้ให้ปล่อยวางทุกอย่างเลยนะครับเรื่องอดีตเรื่องงานเรื่องอะไรปล่อยวางทั้งหมดนะอนาคตก็ยังไม่ต้องไปคิดถึงมันนะเพราะมันยังมาไม่ถึงนะครับแล้วก็ตอนนี้ให้ท่าน ผ่อนคลายกล้ามเนื้อโดยการบิดตัวครับบิดตัวบิดไปทางซ้ายครับบิดไปทางซ้ายบิดไปทางซ้ายครับซ้ายซ้ายซ้ายอ่าบิดไปทางขวาทางขวาทางขวาครับทางขวาโอเค อ่ะตอนนี้เนี่ย ผมก็ยังไม่ได้คือส่วนของการเป็นวิทยากร นะเรื่องราวความสนุกเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยเอาตั้งแต่วินาทีแรกที่เราได้จบเป็นแพทย์แล้วไปทำงานที่โรงพยาบาลชุมชนนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยความสุขเนี่ยมีอยู่รอบตัวจริงๆนะฮะ ในฐานะของคนเป็นแพทย์เนี่ยคนที่เราต้องเจอบ่อยที่สุดคือใครครับ ฮะภรรยาฮะ ภรรยาไม่นับภรรยาไม่นับนะใครนะครับพี่ พยาบาลเออพยาบาลแล้วใครที่เราต้องเจอเยอะกว่าอีก คนไข้นะคนไข้เองก็เป็นแหล่งของความสุขสนุกสนานเหมือนกัน นะในสมัยที่ผมไปทำงานที่โรงพยาบาลวังจันทร์นะครับตอนนั้นเนี่ยเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดสิบเตียง นะ ตอนนั้นเป็นผมไปทำงานเนี่ยในตำแหน่งรองผู้อำนวยการคือทั้งโรงพยาบาลเนี่ยมีหมอสองคน คือถ้ามีผอคนอีกคนต้องเป็นรองผอแน่นอน หน้าที่ของผอคืออะไรครับ หน้าที่หลักๆของผอคืออะไรครับ ที่ที่เป็นรูปธรรมฮะงานที่เป็นรูปธรรมของผอเนี่ยท่านคิดว่าคืออะไรเซ็นหนังสือยอดนี่รู้จริงรู้จริงก็เขียนหนังสือใช่ไหมครับงานอีกอย่างคืออะไรครับ ประชุมโอ้โหอันนี้แบบรู้ลึกมากเลยนะครับงานหลักก็คือเซ็นหนังสือกับประชุมส่วนหน้าที่ของรองผอคืออะไรครับ สุดยอดหน้าที่ของรองผอก็คือการตรวจคนไข้แล้วคนไข้เนี่ยวันไหนเยอะที่สุดครับ วันจันทร์ เพราะคนไข้จะดองมาจากเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมฮะนะเนี่ยอันนี้สมัยเมื่อตอนนั้นปีประมาณสามสิบสามนะฮะสองพันห้าร้อยสามสิบสามไปเป็นหมอตอนนั้นเนี่ยเป็นหมอน้อยๆเนี่ยนะฮะ ถ้าเราคิดดูนะหมอใหม่ๆคนหนึ่งนะหมอจบใหม่ๆคนหนึ่งต้องนั่งตรวจคนไข้เนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ยจนกระทั่งเที่ยงกว่าๆแล้วคนดีๆมีความสุขเนี่ยเขาจะมาหาหมอไหม ไม่มาหรอกถูกไหมครับถ้าไม่ทุกข์กายก็ทุกข์ใจใช่ไหมแล้วคิดดูสิว่าคนคนหนึ่งต้องนั่งฟังความทุกข์ชาวบ้านเนี่ยนะครับตั้งห้าหกสิบคนน่ะ ท่านว่าเราจะเครียดไหม ตัวเราก็จะเครียดถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่หมอเครียดเนี่ยหมอเองก็ต้องหาทางระบายความเครียดของตัวเองด้วยถูกไหมครับ อ่าแล้วแต่ว่าใครมาในช่วงนั้นก็ถือเป็นความซวยของเขาไป นะตอนนั้นเนี่ยผมเครียดมากเลยอ่ะเที่ยงครึ่งแล้วอ่ะคนไข้ยังไม่หมดเลยอ่ะยังต้องตรวจเลยไอ้เครียดก็ไม่เท่าไหร่นะแล้วมันมีหิวด้วยใช่ไหมพอมันทั้งเครียดทั้งหิวเนี่ยมันก็จะเริ่มหงุดหงิดแล้ว ตอนนั้นเนี่ยพยาบาลก็พาคนไข้เข้ามาคนหนึ่งเป็นคุณลุงแก่ๆเนาะเดินเข้ามาเนี่ยหน้าตาแบบกระทุกข์ทรมานมาก มาถึงปุ๊บอ่ะเชิญเชิญนั่งครับลุงครับเชิญนั่งครับคุณลุงแกนั่งเสร็จเออวันนี้เป็นยังไงมาครับคุณลุง โอ้โหแกได้โอกาสพูดปวดหัวหมอ อะอะไรนะครับปวดหัวหมอ เอ่อโทษนะครับไม่ทราบปวดหัวหมอหรือปวดหัวลุงนะ พยาบาลเริ่มอมยิ้มเล็กน้อย เอาละหมอนิวัฒน์เริ่มละ คนไข้เริ่มงงๆเหมือนกำลังคิดในใจเอ๊ะกูเข้าถูกห้องหรือเปล่าวะ อ๋ออ๋อปวดปวดหัวลุงปวดหัวลุงแต่แววตานั้นมีแววอาฆาตมากเลยนะฮะ ประมาณว่าฝากไว้ก่อน คือพอเราเริ่มอำคนไข้ได้เราก็เริ่มสบายใจขึ้นใช่ไหมโอ้เริ่มหายหิวแล้วเริ่มสบายสบายเออแล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณลุงที่ปวดหัวเนี่ยปวดมากไหม พอถามไปเสร็จแล้วเนี่ยถึงได้รู้ว่าถามผิด พอถามเสร็จปุ๊บลุงแกยิ้มเลย ปวดไม่มากหรอกครับคุณหมอทั้งบ้านปวดคนเดียว โอ้ไม่ธรรมดาไว้ลุงนี่ ตอนนี้อาการปวดหัวที่คนไข้ย้ายมาอยู่ที่หมอ โอ้ยไมเกรนกำเริบ กูไม่น่าหาเรื่องเลยกำลังจะได้ไปกินข้าวอยู่แล้ว เอออยู่ดีไม่ว่าดีดันไปสร้างประเด็นขึ้นมาแต่ว่าในเมื่อเริ่มไปแล้วก็ต้องต่อให้จบ เราก็ต้องเก็บอาการไว้ก่อนแต่พยาบาลสะใจมากเลยนะฮะยืนหัวเราะชอบใจเออวันนี้โดนสวนสักที แหม แก้คนไข้มาเยอะแล้ว เราก็ต้องกัดฟันต่อไปทำหน้าที่ของเราเก็บอาการไว้ เอ่อคุณลุงครับ แล้วนอกจากอาการปวดหัวแล้วเนี่ยลุงมีอาการอย่างอื่นไหมครับ ลุงสบายใจหลังจากสวนหมัดขวาตรงเข้ามาหนึ่งหมัด อืม ก็ ไม่ไม่มีครับหมอครับปวดหัวอย่างเดียวครับ เหรอครับปวดหัวอย่างเดียวเลยครับ เอ่อแล้วแล้วแล้วลุงเคยปวดหัวสองอย่างไหมครับ เอาไม่รู้เห็นบอกปวดหัวอย่างเดียวแสดงว่ามันน่าจะมีสองอย่างสามอย่างด้วยลุงแกก็เริ่มมึนๆงงๆมันอะไรว่าปวดหัวสองอย่าง อันนี้เวลาที่เราอำคนไข้เราก็ต้องมีทางออกให้เขาด้วยนะ เอ่อคืออย่างนี้ครับคุณลุงครับที่ที่หมอถามว่าเคยปวดหัวสองอย่างไหมเนี่ยหมายความว่าปวดหัวแบบจี๊ดจี๊ดตุ๊กตุ๊กแป๊บแป๊บ ตื้อตื้ออะไรประมาณเนี้ยเคยปวดสองอย่างในเวลาเดียวกันไหม ลุงแกถึงได้อ๋ออ๋ออืมเคยเคยครับแต่นานแล้วครับเอ่อตอนตอนนี้ไม่เป็นแล้วครับอ๋อโอเคอ่าตอนนี้เป็นยังไงครับตอนตอนนี้ปวดตุ๊กตุ๊กอย่างเดียวครับอ๋อ โอเคได้เลยครับ สามประโยคเด็ด อาการของลุงไม่เป็นอะไรมากนะครับเอายาไปกินไม่หายมาใหม่ อันนี้เป็นสามประโยคเด็ดที่ใช้อยู่เป็นประจำกับคนไข้นะนั่งรอตรวจครึ่งวันเจอสามประโยคเด็ดจบทุกรายนะนั่งรอมาปุ๊บตรวจเสร็จปุ๊บไม่เป็นอะไรมากนะครับเอายาไปกินไม่หายมาใหม่ นะคนไข้กลับไปสบายใจ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลชุมชนได้สองปีนะก็รู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีอะไรตื่นเต้นเร้าใจกำลังค้นหาอะไรบางอย่าง ก็เลยตัดสินใจกลับไปเรียนวิสัญญีนะครับแล้วก็กลับมาทำงานที่โรงพยาบาลระยอง ในฐานะที่เป็นวิสัญญีเนี่ยก็มีเรื่องสนุกสนานของคนไข้อีกครับ มีอยู่คืนหนึ่งนะพยาบาลดมยาเขาก็โทรตามนะอ๋อเมื่อกี้ขอบคุณด้วยนะครับพยาบาลดมยาใช่ไหมโอเค นะก็โทรตามตอนกลางคืนครับบอกว่าคุณหมอปกติปกติตอนกลางคืนอยู่เวรเนี่ยนะครับถ้ามีเคสอะไรมาเนี่ยพยาบาลก็จะจัดการก่อนถูกไหมครับพยาบาลดมยาเนาะ แล้วถ้ามันเหลือบากกว่าแรงจริงๆถึงจะค่อยตามหมอดมยา เขาก็โทรหาเลยเออคุณหมอคุณหมอหมอนิวัฒน์หมอนิวัฒน์เนี่ยคนไข้เนี่ยอุบัติเหตุมาเนี่ย ขาหักขาหักแล้วคนไข้เนี่ยไม่ยอมไม่ยอมบล็อกหลังอ่ะ สมัยก่อนพยาบาลยังบล็อกหลังได้นะบอกเนี่ยไม่ยอมบล็อกหลังเนี่ยเขาจะให้ดมยาเนี่ยคนไข้จะดมยาอย่างเดียวเลย บอกคุณหมอมาจัดการที ผมก็เลยต้องโอเคได้ได้ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวผมไปเคลียร์เองก็ขึ้นไปนะขึ้นไปที่ที่ โอ อาร์ เจอแปะคนหนึ่งแกก็ท่าทางกังวลมากเราก็ไปสื่อสารกับเขานะเขาบอกเราต้องทำให้คนไข้เนี่ยรู้สึกแบบสบายใจก่อนนะเออ อ่าแปะสวัสดีครับแปะแปะสวัสดีครับอ๋อคุณหมอคุณหมอคุณหมอมาดีจังเลยโอ้เนี่ยเนี่ย พยาบาลเนี่ยทำไมมันมันไม่ยอมวางยาสลบให้ว่ามันจะฉีดยาอย่างเดียวเลยอ่ะ อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาแปะเอาแปะอยากจะให้วางยาสลบใช่ไหม อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่วกว่า วกว่า อ๋อโอเคอย่างนี้แปะสบายใจไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะนี่บอกก่อนอื่นนะบอกให้แปะสบายใจเป็นอันดับแรกเลยนะว่าหมอเนี่ยนะเป็นหมอที่เก่งที่สุดในตำบลเลยนะแปะ โอ้แปะอารมณ์ดีขึ้นสบายใจขึ้นผมลืมบอกไปว่าทั้งตำบลมีหมออยู่คนเดียว หลังจากที่คุณแปะแปะเริ่มสบายใจขึ้นอ่าแปะอยากจะหลับใช่ไหมได้เลยจัดให้เออแต่ว่าเอาอย่างนี้นะแปะนะคือก่อนที่จะหลับเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวหมอขอฉีดยาสักเข็มหนึ่งก่อนนะเออถ้าฉีดยาสักเข็มหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงจะทำให้แปะเนี่ยหลับสบายสบายอ่าต้องหลอกล่อนิดหนึ่งนะอ่าก็คือจะหลอกฉีดบล็อกหลังนั่นแหละอ่าโอเคพอแปะเริ่มเริ่มโอเคยอมเราก็ทำให้เขานะก็คือเอาคนไข้มานอนตะแคงตัวแล้วต้องฉีดยาเข้าไขสันหลังใช่ไหม แล้วก็เพชรยานะทายาทายาเสร็จเรียบร้อยเราก็ปูผ้าทีนี้ก่อนที่เราจะแทงเข็มเราต้องบอกคนไข้ก่อนถูกไหม แปะแปะครับหมอฉีดยานิดนึงนะ เราก็สื่อสารชัดเจนมากแปะหันมาค้อนเลยหมอฉีดเยอะๆเดี๋ยวไม่ชา เออครับความหมายเข้าใจเป็นคนละอย่างเราบอกฉีดยานิดนึงแกนึกว่าแค่ยานิดเดียว เราบอกฉีดยาเจ็บนิดนึงแต่พูดย่อๆนะ เวลาที่เราไปทำงานเนี่ยนอกจากคนไข้แล้วก็ยังมี เพื่อนร่วมงาน ที่เป็นอะไรที่สนุกสนานมากเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยโดยเฉพาะพยาบาล เสี่ยงมากเลยนะครับที่พูดเรื่องพยาบาล ตอนที่ผมมาทำงานเป็นหัวหน้าวิชาการเนี่ยผมจะต้องเดินมาที่ตึกหน้าตอนนั้นไม่เข้า โอ อาร์ ละเดินขึ้นตึกหน้าโรงพยาบาลระยองเนี่ยตึก โอ พี ดี เนี่ยสำนักงานออฟฟิศผมจะอยู่ที่ตึกหน้า เราก็ต้องขึ้นลิฟต์ไปที่ตึกหน้านะทุกวัน และที่ตึกหน้าเนี่ยมันก็จะต้องมีศูนย์เปลอยู่แล้วก็มีพี่พยาบาลคนหนึ่งก็จะเป็นหัวหน้าศูนย์เปล แกก็จะบ่นได้ทุกวัน วันนั้นเนี่ยเดินผ่านทีไรก็เจอผมก็จะกวักมือเรียกเลยผมจะพยายามหลบนะวันไหนหลบไม่ทันซวยนะกวักมือแล้วปั๊บเออหมอนิวัฒน์มาพอดีเลยมานี่มานี่นี่มานี่หน่อย พี่ขอบ่นหน่อยเถอะโอ้โหแกออกตัวขนาดนี้เลยนะ เนี่ยหมอพี่ไม่เข้าใจจริงๆเลยทำไมไอ้พวกรปภเนี่ยทำไมมันถึงได้งี่เง่าขนาดนี้ ดูสิ พวก เวลาที่รถมาส่งคนไข้อ่ะทำไมส่งเสร็จแล้วไม่บอกให้เขาออกไปข้างนอกไปหาที่จงที่จอดเออถ้ามีที่จอดก็จัดการให้เขาถ้าไม่มีก็ให้เขาอ ไปจอดข้างนอกสิดูซิว่าปล่อยให้รถออกกันอยู่ตรงเนี้ยแล้วไอ้รถคันหลังมามันจะส่งคนไข้ได้ยังไงโอ้ทำไมแค่นี้ก็คิดไม่เป็น common sense แท้ๆขนาดพี่เป็นพยาบาลพี่ยังคิดได้เลย คือคือบางทีเราเราเราก็เห็นใจแกนะแต่บางครั้งเราก็รำคาญแกมากเลย เออแกก็บอกว่าเออทำไมมันคิดไม่เป็น มันน่าจะมันจะรู้จักคิดบ้าง มีอยู่วันหนึ่งวันนั้นก็อดรนทนไม่ไหวก็เลยต้องตอบแกไปพี่ ผมว่าความจริงเนี่ยที่รปภเขาคิดแบบนี้ก็ถูกแล้วนะพี่ เอ้า จะถูกยังไงล่ะคุณหมอดูที่เนี่ยวุ่นวายขนาดนี้มันจะถูกได้ยังไง อ้าวพี่ เขาคิดอย่างนี้ก็ถูกแล้วก็เขาเป็นรปภเขาก็คิดแบบรปภไงพี่ ก็เพราะเขาคิดอย่างนี้ไงก็เลยยังเป็นรปภอยู่ ถ้าเกิดเขาคิดได้อย่างพี่เขาก็เป็นพี่ไปแล้วสิ เอาถ้าเขาคิดได้อย่างหัวหน้าพยาบาลเขาก็เป็นหัวหน้าพยาบาลเขาก็เจริญก้าวหน้าไปแล้วเพราะมันคิดอย่างนี้มันก็เลยอยู่อย่างนี้ เออแกถึงได้เงียบไป